สุดท้ายแล้วมารู้ทีหลังว่าไอ้คนที่เราเลือกอ่ะมันไม่มีในสิ่งที่เราอยากได้เลย และทุกวันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไอ้สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยฉันไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่ฉันชอบคุณก็ไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบอยู่กันด้วยความฝืนทนที่จะอยู่ แล้วก็ทนที่จะต้องแบบ ผ่านไปแต่ละวัน แล้วอยู่กับความทุกข์ในการใช้ชีวิตคู่แบบเนี้ยอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อสิ่งนู้นสิ่งนี้มันไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าชีวิตเรามันต้องมันต้องลำบากชีวิตมันต้องเป็นทุกข์กับการทำงาน กับการที่ต้องไปสู้กับสภาวะแวดล้อมข้างนอกสู้กับสิ่งต่างๆมากมายไม่พอยังต้องกลับมาสู้กับคนที่บ้านต้องกลับมาสู้กับความเครียดที่บ้านต้องกลับมาสู้กับความอึดอัดที่เกิดขึ้นในครอบครัวมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันเลือกไปแล้วอะทำไงได้หรืออยากจะกลับไปเป็นคนโสดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่า รู้สึกว่าชีวิตคู่ตอนนี้มันมันไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งตัวเองไม่อยากทนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่าทนนะคือทนอยู่แล้วก็อยู่ทนด้วยหลายๆคู่หลายๆคนเนี่ย เอาแม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันในอดีตที่ผ่านมาเราเคยมีการตั้งเป้าหมายเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตคู่ไว้หรือไม่ ตอบได้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ เราไม่เคยพูดถึงเรื่องเป้าหมายของชีวิตรักหรือชีวิตคู่เลยอะมันไม่มีใครที่จะได้คู่รักหรือได้คนที่เราอยากได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอย่าไปตั้งเป้าอย่าไป ทำสเปคกำหนดสเปคอะไรไว้เลยคือไม่ต้องไปทำมันหรอกปล่อยมันไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย คือคนส่วนใหญ่จะ คิดกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยกับสองก็คือเฮ้ยคนเราเนี่ยมันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกต่อให้มันแบบอยู่สุดล่าฟ้าไกลอยู่คนละแผ่นดินมันยังได้มาเป็นคู่กันได้มารักกันได้อะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปรู้สึกแบบซีเรียสหรือไม่ต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปวิ่งตามหามันหรอกถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ได้เองเดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยให้เรื่องราวความรักของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้เรื่องราวของชีวิตคู่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวเองนั้นน่ะกลายเป็นเรื่องของโชคชะตาปล่อยให้โชคชะตาเป็นคนกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างเงี้ยคือคนส่วนใหญ่จะเป็นกันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแม้แต่ตัวเราเองก็ยังเป็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนประมาณว่าใครเข้ามาก็ได้เมื่อไปด้วยกันไม่ได้ก็จบกันแยกกันแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับความรักจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายความรักของเราชีวิตคู่ของเราได้ มันไม่ถึงขั้นว่าเราจะต้องมากำหนดสเปคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นการเหมือนกับเรามีการกำหนด สิ่งที่เราอยากจะได้อะเหมือนกับการตั้งเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตการงานการเงินของเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่า มันละเอียดไปกว่านั้นคือไม่ใช่เป็นการตั้งเป้าหมายที่เปลือกนอกก็คือรูปลักษณ์หน้าตาอะไรพวกนี้ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ไงแต่สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายคือมันเรื่องของข้างในอ่ะเน้นไปที่เรื่องของข้างในจิตใจ รสนิยม ความคิดสติปัญญาหรือศีล คุณค่าในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องสอดคล้องสอดรับกับพฤติกรรม ความชอบรสนิยมแล้วก็ คุณค่าในตัวเราด้วย คือก่อนที่เราจะได้เป้าหมายได้รูปแบบได้สเปคว่าเราอยากจะได้ใครแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนว่าเราเป็นใครเราชอบแบบไหนและลึกไปจนถึงขั้นว่าเราต้องรู้ด้วยว่าเราอ่ะมีปมอะไรบางอย่างหรือไม่ คนแทบทุกคนมีปมทั้งนั้นแหละแต่ปมนั้นจะเป็นปมแบบไหนและจะเป็นปมเรื่องอะไรเป็นปมใหญ่ปมเล็กอะไรเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างเช่นเรากำลังนั่งดูทีวีอยู่ดูละครดูหนังดูซีรีส์ดูดูอะไรของเราอยู่อย่างเงี้ย ผู้หญิงที่เป็นแฟนเราก็อาจจะแบบประมาณแบบเรียกร้องความสนใจนี่ ดูอะไรกันนักกันหนากับทีวีเนี่ยเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นบ้างเลยเนี่ยดูมันอยู่นั่นแหละอย่างนู้นอย่างนี้คือเป็นลักษณะเหมือนกับกล่าวโทษเราอะว่าเรากำลังทำผิดอยู่นะที่เราดูทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการดุด่าว่าเราจริงๆหรอกแต่เขาแค่กำลังจะบอกว่าเขากำลังเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างให้เราเนี่ยสนใจเขาหน่อย แต่ ไอคนเนี้ย <laughs> ดันมีปมเรื่องของความรู้สึกว่าไม่ชอบเลยไม่ชอบให้ใครมาตำหนิไม่ชอบให้ใครมาต่อว่าจะทำอะไรก็อย่ามาว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยแฟนสาวก็มีปมเรื่องว่าไม่ชอบพูดตรงๆ ฉันเรียกร้องความสนใจให้มาสนใจฉันหน่อยก็แบบพูดแบบอ้อมค้อมด้วยการตำหนินู่นมันกลายเป็นต่างฝ่ายต่างทำในสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายไม่ชอบอ่ะ แล้วคิดดูว่าไอ้สองคนเนี้ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงอันนี้แค่เป็นหนึ่งข้อในหลายๆข้อนะที่แบบว่า เราอาจจะต้องมาตั้งเป้าหมายบ้างว่าก่อนที่เราจะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วให้ฐานะเขาเป็นถึงคนรักหรือให้เป็นสามีภรรยาแต่งงานกันเลยมีลูกกันเลยเนี่ย มันจำเป็นต้องมีการกลั่นกรองให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตแล้วเหมาะกับเราจริงๆอะไรเงี้ยที่มากกว่าแค่ใช้ เรื่องของความเชื่อในอดีตว่า เออคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปวิ่งหาเดี๋ยวถึงเวลามันมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าถ้าจะทำให้มันดีขึ้นหรือถ้าจะแบบวันนี้หลายๆคนยังไม่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันมันน่าจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายคู่มันมีหลายชีวิตมากที่เดินไปด้วยกันแล้วมันไม่ถึงฝั่งหรือมันอยู่ระหว่างครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วมารู้ทีหลังว่าไอ้คนที่เราเลือกอ่ะมันไม่มีในสิ่งที่เราอยากได้เลยและทุกวันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไอ้สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยฉันไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่ฉันชอบคุณก็ไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ย